สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปบันทึกผลการทดลองรอบที่สองแล้วนะคะ จากที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แครอท เมลอน กล้วยไม้ บอนสีนะคะ แล้วก็ จะมีเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เป็นการปรับปรุงพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นพืชทนเค็มนะคะ แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็จะเป็นเทคนิคการเพาะเลี้ยงเซลล์แขวนลอยนะคะ เรามาดูพืชก่อนหน้านี้เลยนะคะ ที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงไว้นะคะ ก็จะเป็นตัวหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งนี่ทำการเพาะเลี้ยงได้หกสัปดาห์แล้วนะคะ ยอดก็จะมีความยืดยาวขึ้นนะคะ อันนี้เราต้องทำการเปลี่ยนอาหารแล้วนะคะ ลงอาหารสูตรเดิมค่ะ เปลี่ยนอาหารหรือทำการสับ culture นะคะ เป็นการย้ายอาหารเพื่อให้พืช โตโตได้ดีขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวแครอทนะคะ เป็นเนื้อเยื่อส่วนของหัวแครอทนะคะ อันนี้เพาะเลี้ยงไปได้แปดสัปดาห์แล้วนะคะ เนื้อเยื่อเขาจะมีความเป็นแคลอทฟูขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี สีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขนาดก็จะ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวเมลอนนะคะ เป็นเราเพาะเลี้ยงเป็นแคลอทนะคะ ให้เขาเกิดเป็นแคลอทแล้ว อันนี้ได้ประมาณแปดสัปดาห์แล้วนะคะ เขาก็จะมี ใบเกิดขึ้นนะคะ มียอดเกิดขึ้น แล้วก็ ในบางส่วนก็จะมีรากเกิดขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกล้วยไม้นะคะ เมล็ดกล้วยไม้ อันนี้ก็ห้าสัปดาห์แล้วนะคะ อันนี้ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า กว่าเขาจะโตนะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ เมล็ดกล้วยไม้นะคะ อาจจะเป็น สามเดือนนะคะ อาจจะเป็นสองเดือนถึงสามเดือนได้นะคะ กว่าเขาจะเมล็ดเขาจะงอกกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ ซึ่งกล้วยไม้นี้ใช้เวลานานแต่ว่าจำนวนเขาในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ถ้าเราจะนำมาทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ แล้วเราจะมาดูเนื้อเยื่อที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีตัวบอนสีนะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำการบันทึกผลนะคะ ตัวบอนสีตัวนี้เราทำการ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ประมาณห้าสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ทำการฟอกฆ่าเชื้อใบใบอ่อนบอนบอนสีนะคะ ที่ม้วนงออยู่ แล้วก็ทำการฟอกฆ่าเชื้อด้วยความเข้มข้นของไฮเตอร์นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ย้ายเลี้ยงลงบนอาหาร เค ซี ที่เติม ทู โฟร์ ดี ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ เมื่อเราทำการย้ายเลี้ยง ลงบนอาหารเสร็จแล้วเราก็นำไปวางเพาะเลี้ยงไว้ในที่มืดนะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ จากนั้นเราก็ นำออกมาวางไว้ในสภาพที่มีแสงนะคะ สิบหก ชั่วโมงต่อวันนะคะ เพื่อกระตุ้น เพื่อกระตุ้นเนื้อเยื่อของเขานะคะ ให้เกิดเป็นแคลลัสนะคะ และเราได้ทำการ เพาะเลี้ยงเป็นเวลา ห้า สัปดาห์แล้วนะคะ โดยเราจะดูจากตัวเนื้อเยื่อของเขานะคะ ใบของเขาจะ มีความเป็นสีเขียวนะคะ มีการตอบสนองต่ออาหารนะคะ ใบจะไม่ซีดนะคะ จะมีเป็นบริเวณตรงขอบใบนะคะ ที่ไม่โดนอาหารเขาจะซีดแล้วก็แห้งค่ะ แล้วเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อส่วนที่ตอบสนองกับอาหารเขาจะมี พองตัวนะคะ <coughs> จากนั้นเราเมื่อเนื้อเยื่อใบบอนสีพองตัวเสร็จแล้ว เราจะทำการย้ายอาหารให้เขานะคะ โดยเราจะย้ายไปในสูตรอาหารที่เติมฮอร์โมนตัวเป็นตัว บี เอ นะคะ โดยเราอาจจะใส่เป็นความเข้มข้นของ บี เอ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตรก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นอาจจะเป็น สอง มิลลิกรัมต่อลิตรในระหว่างการย้ายอาหารหรือการสับ culture นะคะ อันนี้ ห้า สัปดาห์เนื้อเยื่อเขายังไม่ยังไม่มีตัวแคลลัสขึ้นนะคะ เป็นพองตัวเฉยๆ เราก็ต้องทำการย้ายอาหารนะคะ แต่เรามีตัว เนื้อเยื่อที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้จะเริ่มเป็นแคลลัสแล้วนะคะ ตัวแคลลัสนี้จะใช้เวลา ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนกว่า เขาก็จะเริ่มใบใบบางส่วนก็ยังพองตัวอยู่แต่ว่าบางส่วนก็ยังมีที่เป็นแคลลัสอยู่นะคะ แล้วก็ทำการสับ สับ อ่า สับ culture ไปเรื่อยๆ โดยทำการประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ แล้วก็จะทำการสับ culture อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้ประมาณสองเดือนนะคะ แคลลัสเขาก็จะ อ่า ใบส่วนทั้งหมดนะคะ จากที่เราเปรียบเทียบดู ตัวนี้ยังมีส่วนที่เป็นแผ่นใบที่พองตัวอยู่นะคะ แต่ว่า ตัวนี้ที่พอเลี้ยงไปได้ ประมาณสองเดือนนะคะ แคลลัสเขาก็จะ เกิดเยอะแล้ว เกิดเต็มหมดแล้ว แล้วทีนี้เขาก็จะมี ตัวที่เป็นยอดอ่อนนะคะ เป็นหน่อเล็กๆ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นตัวรากนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนจะได้ประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้ประมาณสามเดือนนะคะ แล้วก็ทำการสับขยายไปเรื่อยๆนะคะ ตัวที่เป็นหน่อต้นเล็กๆอย่างนี้ เราก็จะ ขยายย้ายสับ culture ลงไปในอาหารที่เป็นสูตรที่มีฮอร์โมน บี เอ นะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาเกิดยอดขึ้น จากนั้นเราก็ ทำการสับเอาตัวที่เป็นยอดประมาณ หนึ่งถึงสอง ยอดนะคะ ย้ายลงอาหารใหม่ เพื่อให้เขาเกิดการแตกเพิ่มหรือเกิดการเติบโตขึ้นเป็นต้นใหญ่ขึ้นนะคะ โดยตัวนี้จะได้ประมาณ สาม เดือนนะคะ ก็ยังอันนี้เราทำการตัด ตัดส่วนตัวที่เป็นหน่อเล็กๆเนี่ยค่ะ มาเลี้ยงในอาหารใหม่ เขาก็จะยังมีความ มีการแตกหน่อเพิ่มนะคะ โดยการกระตุ้นของ บี เอ ที่เราได้ใส่ลงไป แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นต้นโตแล้วนะคะ แล้วก็จะขยายสับ culture ลงอาหารใหม่นะคะ โดยเอาต้นที่โตแล้วไปย้ายอีก นี้ประมาณ สาม เดือนนะคะ นี่ก็ สาม เดือนกว่า อันนี้ ประมาณ สาม เดือนแล้วก็ได้เป็นต้นพร้อมรากแล้วค่ะ เราอาจจะย้ายลงบนอาหารสูตรที่มี บี เอ หรือแล้วก็สูตรที่มี บี เอ ร่วมกับ เอ็น เอ เอ ก็ได้นะคะ เพื่อกระตุ้นการเกิดราก แต่อันนี้ใช้แค่ บี เอ นะคะ รากเขาก็เกิดได้แล้วนะคะ ประมาณ สาม เดือนนะคะ ต้นจะมีขนาดใหญ่แล้วก็พร้อมปลูกได้นะคะ สาม เดือนกว่า ตัวอย่างเนื้อเยื่อใบบอนสีนะคะ ที่เราได้ทำการนำใบอ่อนมาเพาะเลี้ยงบนอาหารวุ้นกึ่งแข็งนะคะ ที่เติมฮอร์โมน ทู โฟร์ ดี นะคะ เพื่อกระตุ้นให้เป็นแคลลัส ตัวนี้จะได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเขามีแคลลัสขึ้นบางส่วนนะคะ แล้วก็ยังมีความเป็นแผ่นใบอยู่นะคะ ส่วนขวดที่สองนี้นะคะ เราได้ทำการเพาะเลี้ยงเป็นเวลาสองเดือนแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแคลลัสเขาจะเกิดขึ้นทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ ก็จะมีแคลลัสทั้งหมดเลย แล้วก็มีส่วนที่เป็นตัวต้นอ่อนเกิดขึ้นนะคะ โดยเราได้ทำการสับ culture และย้ายลงบนอาหารที่มีฮอร์โมนกระตุ้นให้เกิดยอดนะคะ อันนี้สองเดือนนะคะ แล้วก็เริ่มมีรากแล้ว รากเกิดจากตัวยอดที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้จะขวดนี้จะประมาณสามเดือนนะคะ ก็จะมีส่วนใบใบที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็ใบที่ยังมีความเขียวแล้วก็มีชีวิตอยู่ แล้วก็ทำการสับขยายเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีตัวที่เป็นต้นเล็กอยู่นะคะ แล้วก็จะทำการสับ culture ขยายต้นของเขา แล้วก็หรือเราจะเอาต้นที่ใหญ่แล้วนะคะ เพื่อเตรียมลงปลูกนะคะ แล้วก็ขยายในอาหารสูตรที่ไม่มีฮอร์โมนนะคะ เพื่อให้ต้นเขาใหญ่นะคะ แล้วก็มีใบและรากที่แข็งแรงพร้อมที่จะออกปลูกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณสามเดือนเลยนะคะ สามเดือนกว่า ต้นเขาก็จะโตเต็มที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะออกปลูกแล้ว แล้วก็จะสังเกตดูรากนะคะ รากเขาก็จะมีจำนวนมาก ใบเขาก็จะใหญ่แล้วก็ต้นแข็งแรงนะคะ อันนี้พร้อมออกปลูกแล้ว นี่ความแตกต่างของเนื้อเยื่อบอนสีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของพืชทนเค็มนะคะ ที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงไป ก็จะมีอยู่ สี่ความเข้มข้นนะคะ ตัวแรกนะคะจะมีความเข้มข้นเกลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวแครอทนะคะ ตัวนี้เป็นแครอทของเมลอนนะคะ ตัวแครอทจะมีความเป็นสีเขียว แล้วก็มีการแบ่งตัวขยายเพิ่มนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ แล้วก็ความเข้มข้นของเกลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีความเป็นสีเขียว แต่ว่าการแบ่งตัวของเขา เขายังไม่ค่อยแบ่งตัวนะคะ พืชทนเค็มนี้เราทำการทดลองไปได้สองสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นของเกลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เป็นสีเขียวอยู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ทำการสับขยายเพิ่ม สับขยายเพื่อกระตุ้นให้ เอ่อ เขามี มีความทนเค็มเพิ่มขึ้นจนเกิด เอ่อ การกลายพันธุ์ แล้วก็มีคุณสมบัติที่สามารถทน เอ่อ ดินที่มีความเข้มข้นเกลือที่สูงนะคะ อันนี้ความเข้มข้นเกลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อเยื่อเขาก็จะเปลี่ยนสีเลยนะคะ กลายเป็นสีน้ำตาลไปเลยค่ะ สองกับสามนี้เนื้อเยื่อของเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลไปเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างของเนื้อเยื่อได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เราก็จะทำการสับขยายไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาเกิดการกลายพันธุ์ค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น การเพาะเลี้ยงเซลล์แขวนลอยนะคะ ก็จะมีตัวแครอทนะคะ เป็นแคลอทของแครอทที่เรานำไปเลี้ยงบนอาหาร เค ซี ที่เติม ทู โฟร์ ดี นะคะ อันนี้ทำการเพาะเลี้ยงเป็นเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้นะคะ จะยังไม่เห็นความ การเจริญของเนื้อเยื่อที่ชัดเจนนะคะ แต่เนื้อเยื่อเขาจะเริ่มตอบสนองกับอาหารโดยการ กระตุ้นสร้างเนื้อเยื่อของเขานะคะ แล้วก็ มีการ แบ่งตัวบ้างเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่น เนื้อเยื่อของเมลอนนะคะ เขาจะมีความเป็นสี สีที่เป็นสีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวแครอทจากตอนแรกที่เรานำมาทดลองนะคะ นำมาเพาะเลี้ยง เนื้อเยื่อเขาส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อของเขานะคะ มีการ เจริญเติบโตนะคะ เราจะ เห็นแต่ยังไม่ค่อยชัดนะคะ ก็จะเพาะเลี้ยงไปประมาณสี่สัปดาห์นะคะ ถึงจะเห็นว่า เนื้อ เนื้อเยื่อของเราเนี่ยมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเจริญของเซลล์ที่เป็นเซลล์ตัวแคลลัสนี้นะคะ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สีก็จะ มีความเป็นสีเขียวเพิ่มมากขึ้นค่ะ เนื้อเยื่อที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงใน อาหารเหลวนะคะ ขวดแรกจะเป็นตัวเมลอนนะคะ เขาจะมีความเป็นสีเขียวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ตัวแคลลัสนะคะ มีการตอบสนองต่ออาหารนะคะ มีการเจริญแบ่งตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ยังไม่เห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่า เราเพิ่งทำการเพาะเลี้ยงไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ตัวนี้จะเป็น แคลลัสของแครอทนะคะ เขาจะมีความเป็นสีเขียวเพิ่มมากขึ้นจากตอนแรกที่มี สีส้มที่ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อเขาก็จะ สังเกตเห็นได้ว่าเริ่มมีการ แบ่งตัวขึ้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เจริญนะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งจากเนื้อเยื่อที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงนะคะ เราจะมาดูอัตราการรอดนะคะ โดยที่ เราจะมาดูที่เนื้อเยื่อของบอนสีนะคะ เราทำการเพาะเลี้ยงไป สิบห้า ขวดนะคะ มีการเกิดการ contaminate อยู่ สอง ขวดนะคะ เป็น contaminate แบคทีเรียนะคะ สอง ขวด แล้วก็ เนื้อเยื่อไม่ ไม่ตอบสนองต่ออาหารนะคะ แผ่นใบเขาจะ มีความเป็น สีซีดลงนะคะ สีเขาจะซีดลง ขอบใบเขาก็จะแห้งนะคะ แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ อยู่ประมาณเจ็ดขวดนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อที่ตอบสนองต่ออาหาร แล้วก็มีชีวิต แล้วก็สามารถโตได้นะคะ เขาก็จะมีอยู่ประมาณหกขวดนะคะ ซึ่งอัตราการรอดของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใบบอนสีที่เราได้ทำการทดลองไปนะคะ มีอัตราการรอดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พืชทนเค็มนะคะ เรานำเนื้อเยื่อมาจากขวดเพาะเลี้ยงที่มีการคลีนเป็น เป็นเนื้อเยื่อที่คลีนมาแล้วนะคะ เมื่อเรานำมาสับขยายทดสอบเอ่อเป็นพืชทนเค็มนะคะ ก็จะไม่มีเกิดการคอนทามิเนตนะคะ และการเพาะเลี้ยงเซลล์แขวนลอยนะคะ เนื้อเยื่อที่เรานำมาทำการเพาะเลี้ยงก็ได้มาจากตัวแคลลัสที่ปลอดเชื้อมาแล้วนะคะ เมื่อเราย้ายเลี้ยงลงบนอาหารเหลวนะคะ ก็ไม่มีการปนเปื้อนเชื้อนะคะ อัตราการรอดชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคลิปการบันทึกผลการเจริญเติบโตของพืชที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงไปนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ